26 พฤศจิกายนที่ผ่านมา การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จัดพิธีรื้อถอนเสาไฟฟ้า หน้าตลาดแม่กิมเฮง ตามโครงการพัฒนาระบบไฟฟ้าในเมืองใหญ่ระยะที่ 1 ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค โดยมีนายประสิทธิ์จันประสิทธิ์ ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 3 จังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานในพิธี PEA ได้เริ่มนำสายไฟฟ้าลงใต้ดิน เมื่อเดือนกันยายน 2562 บนถนน 21 สาย รวมระยะทาง 17.37 กิโลเมตร ใช้งบประมาณทั้งสิ้น 2,433 ล้านบาท เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี 2560 และสิ้นสุดในปี 2564 รวมระยะเวลา 5 ปี เพื่อมุ่งสู่การเป็น โคราช มหานครไร้สาย
สำหรับแฟนคลับของอิ๋งอิ๋ง ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Website EingEing.com YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิ๋งอิ๋ง และที่ IG อิ๋งอิ๋ง1นะคะ
25 พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป ดูช่อง 5 กดหมายเลข 5